วันนี้จะมาทำไข่ผัดมะระขี้นกนะคะ หรือมะระขี้นกผัดไข่ จ้า นี่ก็เครื่องปรุง น้ำมันหอยหมด ไม่ได้ไปซื้อ ก็ใส่ผงปรุงรสเอาจ้ากับซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ มามาลงมือทำกันเลย กระเทียมลงไปเจียวให้หอมๆ ผัดมะระก่อนค่ะ น้ำมันหอยไม่มีก็ใส่ซอส ญี่ปุ่นสำเร็จรูปซีอิ๊วขาวลงไปเลย น้ำตาลทรายพริกไทยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ คนโคเลโคเลเลย ว่าน่าจะอร่อยแล้วยายไม่ชิมเด้อ ยายจะใส่ไข่ลงไปเลย เพราะว่าทำกินเองจ้า ตอนเช้าๆกินกับตา มะระขี้นกลูกใหญ่ๆ มีอยู่ต้นหนึ่ง ในสวนหลังบ้านค่ะ ขึ้นเองแต่งามมาก ลูกดกมากๆ วันนี้ยายก็เลย เอามาทำ เมนูมะระผัดไข่นะคะ เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สจ้า เสร็จเรียบร้อย น่าทานไม่เอ่ย น่าทานไม่เอ่ย นี่ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหุงอยู่ค่ะยังไม่สุก ระหว่างรอข้าวสุกเราก็มาชงกาแฟ โนน้ำตาลกันนะจ๊ะ กาแฟดำ <laughs> ใส่น้ำเยอะๆ ได้อิ่ม ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปกินกับอินทผลัมสุกนะคะ ชอบกินอินทผลัมกับกาแฟดำ อ้าว ข้าวดิบพอดีเลย แต่รอระอุอีกนิดนึง ห้านาทีก็กินได้ อ่า เดี๋ยวใจไปตักต้มจืดก่อน แก้วชามาเติมน้ำร้อนเพิ่มก่อน อันนี้ก็ต้มจืดนะคะ ต้มจืดกระดูกหมู อ่อมใส่ฟักใส่ดอกไม้จีนค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ แล้วก็อุ่นกินเช้าได้อีกค่ะ ใส่ กระเทียมดองโทน เสร็จเรียบร้อยผัดมะระของยาย เรียบร้อยจ้า อินทผลัมกินกับกาแฟดำ กาแฟไม่ใส่น้ำตาล กับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยจ้า เรียบร้อยเลยมามาทำข้าวกันจ้า น้ำปลา ลองนี่ก่อนเลย ผัดมะระแสนอร่อย ใส่ เทียมโทน